เสียงปรบมือสวยๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
มันไปได้มาแต่สายลูกเต้าคนใดก็ไปโรงเรียนบ่หลับบ่นอนเดี๋ยวนี้
จะค้นก่อน
ลูกหมอลำเบิดนี่
แม่น
หมอลำบ่มีเวียกสิลูกเสื่อมกันเนาะ โอ้ยเมื่อไหร่
เอาเวลาไหนไปเฮ็ดเอา
ไปนั่งมาอยู่นี่ลูกผู้ใดแน่ก่อน
น้องนำโชคผู้ใส่บ่อต้น
โอ้จะไล่ไปถอยยังไงเขาชวนหมอลำมีลูก นี่น้อยๆน้อยๆนี่ลูกผู้ใดนี่เอาถามมันน้อยๆเสียง
มานี่เลย
เอาถามมัน
มานี่เลย
เนาะ
หนูชื่ออะไรครับพูดดังๆหนูชื่ออะไร
น้องลำเพลินค่ะ
น้องลำ
น้องลำเพลินค่ะน้องลำเพลินเป็นลูกใครคะ
ลูกพ่อโจค่ะ
เขาว่าหมอลำมีลูกขายบอก ทำไมจะไม่บอกว่าลูกพ่อโตพ่อกับขายบอก
เอาก็ยอมรับความจริงแน่ เอ๊ะมันคือเหลี่ยมหูเหลี่ยมตาครับแต่เลยอาจารย์อยากปิดไฟจักบาทเนี่ยนะจักหลอดสองหลอดจัก10หลอด20หลอดเนี่ยนะเอามาอย่างไรเราก็ได้แต่ฮอด50หลอดคุณไฟเดี๋ยว
เอา
50หลอดคุณได้เลย
ขอบพระคุณความสวยความงามจากพี่เกมแล้วก็พี่โดมด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีออนซอนอีสานค่ะ สวัสดี FC
มันเหลี่ยมตามันเหลี่ยมตา ปิดไฟให้จักบาทเนี่ย เอาสลัวสลัวแบบขอบรรยากาศขอบรรยากาศจังสี่นะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday Happy birthday เนื่องในวันเกิด วันเกิดผู้ใดวันเกิดพ่อโจนะครับวันที่ 30 มิถุนาวันเกิดอุ๋งอิ๋งวันที่ 13 กรกฎาคมย้อนมาใส่กันวันที่ 15 วันนี้เอาสิให้ ขวัญใจคนผู้อยู่ข้างๆเราเป็นผู้อวยพรมาที่นี่
บ่มีหยังดอกค่ะอีหล่า ขอให้อีหล่ามีความสุขหลายหลายแล้วก็รวยรวยรวยปังปังปังเด้อหล่าเด้อ
ฮักแม่คือกันค่ะ ขอบพระคุณที่ รับหนูเข้ามาในวงนะคะเนาะถ้าบ่มีผู้มีพระคุณทั้งสองคนแล้วก็ ย่าสุภาพลุงอำนาจแล้วก็ ทุกคนในวงสาวน้อยเนาะค่ะเนาะกับบ่มีหลานในมื้อนี้สิบ่มีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะคะที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ยังรออยู่อีกคนหนึ่งไปไหนหายไปไหน กำลังนอนหลับ ขอ อวยพรให้กับลูกสาวผู้นี้เนาะนะครับมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งแต่มาวันแรกยันวันนี้รักษาความดีนี้ไว้ให้นานเท่านานนะลูก
ขอบคุณค่ะ
มาจังใดเข้ากับอยู่จังสั่นขอบคุณ FC แฟนคลับครับที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจถึงแม้นสิผ่านอุปสรรคดราม่าหลายสิ่งหลายอย่างครับแต่อุปสรรคทุกอย่างผ่านมาได้ด้วยเกาะกำแพงจากพี่น้อง FC แฟนคลับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ มาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับวันเกิดวันนี้ยกยอดใส่กันเลยกันแล้วกันเนาะวันนี้เนาะนะครับแจกเสื้อฝั่งนู้นแจกเสื้อด้วย จากพ่อเอกนะครับพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับวันนี้เอาให้ฝั่งโน้นเนาะนะครับอ่ะ กำลังใจลูกสาวมีวันเกิด วันเกิดโฮมกันพี่น้องเนาะนะครับระหว่างพ่อกับลูกตุ่มโฮมมาใส่กันมือนี้มือเดียว เอาท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสทจันทร์ มาอวยพรให้กับบอสโจกับลูกสาวด้วยนี่ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวสิมียังเซอร์ไพรส์นะครับวันทำบุญให้กับคุณพ่อสงกรานต์อ่ะเรียนเชิญนะครับท่านสทนะครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องทุกท่านครับที่อยู่ตรงนี้ครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับวันนี้นะครับก็ ครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับบอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งและก็ทุกท่านครับและทุกท่านที่เกิดวันนี้ด้วยที่อยู่ในงานวันนี้นะครับก็ขอให้บอสโจนะครับและก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอให้ มีแฟนคลับและก็มีงาน แบบไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยนะครับก็ขอให้บอสโจ และคุณแม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับและก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา รวยแล้วก็ขอให้บอสโจ รวยยิ่งยิ่งขึ้นและขาดไม่ได้พี่น้องที่มาอยู่ตรงนี้ก็ขอให้รวยรวยทุกทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตัวแทนนะครับจากทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านเป็นกกต.ตำรวจด้วยนะครับวันนี้และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของบัตรเจ้าของกระเป๋าตังค์นะครับมีตังค์เยอะด้วยว่างั้นนะครับตอนนี้นะครับคุณอารีรัตน์ แท่สูงเนินนะครับไปรับได้ที่มิกเสียง เนาะหรือที่เดี๋ยวจะขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง ที่หน้าประตูนะครับที่หน้าประตูนะครับ มาฟังเสียงคุณแม่ผู้สูงสุดแบบที่นี้ให้อวยพรกับหลานสาวกับลูกชาย
เพื่อเหลี่ยมตาแต่นอเราผู้เฒ่าเนาะ ขอบคุณสวัสดีแฟนคลับ FC ทั่วโลกแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญของ ลูกชายล่ะค่ะลุงโจยมนินทร์ซึ่งเป็นผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ หลานสาวคนสวย น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คุณย่ากับพ่อพี่อย่างหรอกเนาะที่อวยพรให้ลูกชายแล้วก็ หลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย ไปใส่มาใส่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้เป็นหลานสาวของคุณย่า เป็นคนผู้ดีร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เป็นคนผู้ดีของแฟนคลับ FC ทั่วโลกตลอดไป เฮงเฮงปังปัง Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับ FC ทั่วโลกด้วยค่ะเด้อที่มาได้ตรงนี้ก็ได้คุณแม่สุภาพปลื้มหลาย ว่าจะข้ามสีเบาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้อง อยู่ตรงนี้แล้วก็แฟนคลับ อยู่ทางออนไลน์ด้วยค่ะเด้อทั่วโลกนะ ขอให้พี่น้อง เดินทางกลับบ้านมื้ออื่นเช้า อยู่นักกันสอดแจ้งนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอา สวดสวดให้ได้เด้อคุณแม่สุภาพดีใจหลายปลื้มใจหลายค่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับบอสโจสุขสันต์วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งมีคนป่วยอยู่ที่บ้านนะครับรถมานั่งขวางจราจรนะครับตอนนี้ทางเพิ่นห้องไห้เขาแห้งรถออกบ่ได้เนาะนะครับมีคนป่วย